สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทางคนลาวคนไทยและคนต่างประเทศเด้อจ้า มื้อนี้แม่นางใหญ่ก็หลังจากอัน ไปเอาเครื่องให้สาวแก้วแล้วเนาะให้แม่เลี้ยงเดี่ยวที่
สติ
อ่าสติสติสตังบ่ค่อยดีก็มีการบอกเรา
ตังค่อยดี
จากชาวบ้านเนาะว่ามีครอบครัวหนึ่งที่อยู่สองผัวเมีย แล้วก็โดยที่บ่มีลูกมีเต้าเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อกระแดงแม่กระแดงเนาะว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นสิเป็นจังไดก็แม่นางใหญ่สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า
นะ
ก็ตามการบอกเล่าของอ่าพี่น้องเนาะ ชาวบ้านที่เพิ่นไปเบิ่งแม่นางใหญ่ถ่ายคลิปของอันสาวแก้วมื้อนั้นนี่ก็คือรถจักรอันผู้ที่พาแม่นางใหญ่มาเนาะเพิ่นก็สิอยู่สองผัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีลูกบ่มีเต้าหยังเลยอยู่ทอสองผัวเมียเนาะแถม นะเมียก็ เป็น คน หูตาก็บ่ค่อยดีแหล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่สิอ่าแม่นางใหญ่ที่เขาไปถามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ทุกชั้นเท่าแล้วนี่
เออเห็น
หนึ่งมีลูกสองมาก็ตากระบอดเห็นไหมลูกเอ้ย ซ่านก็ทางยากแล้วนี่
อ่า
ไม่อยากเห็นหุ่งเสีย
สบายดีพ่อเฒ่าสบายดี
สบายดี
เฮ็ดสิสานหยังค่ะพ่อเฒ่า
ซ่านโต้งใส่ป้า
เออสานตรงใส่ป่า
เออ
ยังก้มซ่องอยู่เนาะ เป็นสานตรงใส่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับไผเด้อยู่ในเฮือนนี่ฮะ
อยู่กับไผ่ช่องเท้า
สองเฒ่าเนาะพี่น้อง
บ่มีลูก
ก็คือว่าอยู่สองคนนะจ๊ะ
สองคนบ่มี
เอออยู่สองคนเนาะ
อืม
ลูกเต้าไปไสเบิดจ้ะ
บ่มีลูก
อ้าว
มันบ่มีจะได้มามันแม่นลูกไป ลูกที่ไปใช่ลูกมันมันมีลูกแต่เก่า
บ่มีลูกพี่น้องบ่มีลูกก็ถือว่าเป็นพ่อกระแดงแม่กระแดงเด้อแม่หยังเขาจะเอิ้นว่าแม่หยัง
เออ เออ
เป็นพ่อมันแม่มันเนาะ
อืม
เขาจะเอิ้นหั้นนะ เอ้ย สิเริ่มแม่เฒ่าเด้จ้ะอยู่สิเลย
เนื้อนั่นแหละ
ป้มน้ำมันได้ค่ะถ่ายไปไป
เออผม
มาปม
ป้มเบิ่งเอา
สิพาไปเบิ่งแม่เฒ่าเนาะเนาะ แม่เฒ่า
เบิ่งนี่ก็มืดเท้าก็คือเด้ว
นี่คืออ่า
แต่มันเห็นหงเห็นเพลิน
แม่เฒ่าเด้อจ้ะเป็นแต่น่าสงสารเด้อเพราะว่าตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มาเห็นหงลูกเออ
อ๋ออยู่ทอสองผัวเมียเด้อพี่น้อง
พอช่องเท้าเนี่ย
เอ้ย
ไม่ได้ลูกไม่ได้เต่า
สิสิ พากันเฮ็ดกินหยังอยู่หยังซะสองเฒ่า
เอากินทุกกินยาแล้ว
โอ
กิน้มันคือบ้านคือเมืองเอ้ยแอบ
ย
กินตามทุกตามยาแล้วเรา
อ๋อ อ๋อ
แน่บ้านเมืองแค่ไม่ได้เอ้ยแอบ
ตาก็มีเห็นหุ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยพองุมๆเฒ่าๆซื่อๆ
เออ เอองมเท้าได้ลูกเอ้ย
พอ จื้อทอเส้นทางตอนเฮายังหนุ่มยังแน่นว่าเอออยู่วางนี้ย่างฮอดนี้เนาะ
เออ เห็นว่าลูกอยู่แต่พุ่นเชือกคอยแต่
เออบ่บ่จักบ่จื้อเพลอเลยเนาะก็
วันเลย
สามารถมองเห็นทอเบื้องหนึ่งได้เด้อพี่น้องเบื้องหนึ่งใช้การบ่ได้แล้วเด้อ ใส่ได้แต่เบื้องเดียวพี่น้อง
เชื่อมัน
อันนี้เอ็ดโลดเขาเฮ้ยเอ็ดโลดนี่นะเออเอ็ดเลย
มันชันและคัดกับมันบ่เห็นหุ่งมันบอนพิษกับพิษมันโคมกับโคมหั่นแหละ
บอนพิษก็พิษบอนโค้งก็โค้งเนาะ
เออปะ
ไง
ของ
โคมเลย
เด็กชม
สรุปแล้วสองสองผัวเมียนี่ได้ตาคนละหน่วย <laughs> โอ
ข้างสอง <laughs> มันก็เชียร์กันแบ้บดูนั่นเลย
ยเนาะ
แค่มันอ่ะ
เอ้ยแต่บาปเด้เนาะบ่ได้บ่ได้ไปหลอกบ่ได้ไปหลอกบ่ได้นั่นบ่
บ่
ไม่ได้ไปหรือไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เพิ่มผ้าไปแบบไม่ได้เงินไม่
อืม
ไปบ่มันมีไผเฮ็ดเวียกดูเว้ย
ได้
เอ
ไม่ได้เพิ่มผ้า
เจ้าไปเฮ็ด
อ
ไปบ่มีลูกบ่มีนั่นฮะ
ไปลอกตาบัด ไปแกะตาอยู่สวรรค์มุดบัดมาบัดเขาบ่ให้เฮ็ดเวียก
อืม นางใหญ่ลูกไปเอาผ้าอัดปากมาให้พ่อแม่เฒ่าไปลูกไปอันหนึ่งไปลูกไปศพหนึ่งเด้ออยู่ในอันนั้นน่ะ
เขาบ่ให้เฮ็ดเวียกบัดนี้เจ้าเป็นคนบ่มีคนเฮ็ดเลยเฮ็ด
โอ้ย
มันไปให้คลำโตไปคลำไม่ได้
เฮ็ดมันมันเสีย คลำบ่ได้เลย
เอามาเอามาให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่นใส่เด้อลูกเด้ออืมพี่น้องเอ้ย
คืออยู่ บ้านุ่งเสื้อกันมัน
โอ้ยงมไปนุ่งเสื้อเลยพี่น้องเพิ่นน่ะอายกล้องเพิ่นพ่อเฒ่าเพิ่นอายกล้องเลยจ้าพี่น้องก็แม่นางใหญ่ก็บ่มีเออเอาให้แม่เฒ่าเพิ่นใส่ให้ลูกลูกก็จังคอยนั่งไก่เพิ่นแกะออกแล้วลูก
แกะแกะอันนี้เพื่อนใส่มัน
อืม แกะเพิ่นใส่
ตวงมาพี่ตวง
อ่า
มาพี่
เออเราดอกแล้ว
ไป
นางใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้นะพี่น้อง
ว่าลูกทุกข์มันจะว่าอะไรอยากเนี่ยว่าหนูๆเอ้ย
เด้ให้พ่อเฒ่าเนี่ยลูกให้พ่อเฒ่านะบอกวิธีให้พ่อเฒ่าใส่ให้ลูกบีบอยู่ในหูดังหั่นให้เพิ่นนะสรุปแล้วสองผัวเมียเนาะพี่น้องเนาะอันให้พ่อเฒ่าใส่เองก็ได้มั้ง <laughs> นางใหญ่พ่อเฒ่าก็บ่เห็นนุ่งสิใส่พี่น้องสองผัวเมียเนาะเหลือเหลือคนเหลือคนละตาเด้อจ้าพี่น้อง
โองนะโอ้เฮาอีเด้อใหญ่
เหลือแต่ว่าคนละตาอีหลีอีหลอ
โอ้ยแม่เพิ่นว่าจะเห็นแล้วบ่แต่ข้างทาง
เอาว่าปีนี้สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้อยู่บ่ปีนี้ฮะส่งก็บ่ได้ดอก
แล้วเฮ็ดเฮ็ดชวนหน่อยนึง
เฮ็ดชุดนั้น
เออเฮ็ดสวนหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ
เฮ็ดบ่ได้แล้วให้บ่ได้ทางเลยช่วงปีเลยช่วงปีชาปีเนี่ยบ่ได้ทางให้
เออ ไปไปก็บ่ได้แล้วเนาะเฒ่าแล้วเนาะ
อืม เออ
บั้นปลายของชีวิตสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฒ่าแล้วนี่
แดดแห้งแล้วก็
ฮะ
มันบ่
ว่าบั้นปลายของชีวิตสิเฮ็ดจั่งใดบ่มีไผเบิ่งแนวนี้ฮะ
จังหวะจักเฮ็ดได้นะ
มีแต่บ้านเมืองแหละบ่
ข้าง บ้านเมืองลูกหลาน
เอออาศัยบ้านเมืองเบิ่งเนาะ
ใช่บ้านเมืองแล้วเออ
บ้านเมืองไม่ได้บ่แล้ว
เอ้ยลูกหลานทางฝ่ายของพ่อเฒ่านี่ก็บ่มีเออบ่มี
บ่มี
เจอใจทุกที่กระโดด
เขามั่งนำเขาเจ้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บั้นปลายของชีวิตจักสิฝากไว้อยู่นำไผเพราะว่าลูกหลานก็บ่มีเป็นพ่อกระแดงแม่กระแดงเด้จ้าพี่น้อง
ทางนั้นเทวดาทางเพิ่นเบิ่งให้ก็
โอ้ อาศัยเทวดาเพิ่นว่า
<laughs> ถึงเพิ่นเพิ่นบ่ให้บ่ให้ไปแล้วก็อยู่ก่อน
อ๋อ
ว่าเพิ่นให้ไปไปเด้อไปเท่านั้น
ตอนยังหนุ่มก็บ่ได้ขอลูกขอเต้าเข้ามาเนาะ
บ่
ก็ก็ย้อนมันทุกข์มันยากนะ
โย ขอก็ย้านเลี้ยงเขาบ่กุ้ม
มันบ่ได้เงินบ่ได้คำลูกเอ้ย
เอ อบ่อยากเอาเด็กน้อยมาเป็นภาระของเราแล้วว่า
ไตจะเออว้าว
อืม
เด้อเห็นนะ
เราเลี้ยงเอาลูกลูกหลานคือเขาคอคอบัดนี้เอายังเลี้ยงเขา
ปุ๊บ
เออ
แห้งเขาบ่ได้มือลงมันบ่กุ้มเขา
เออ
เงินคำเขาบ่มีเลย
อืม
เด็กน้อยเขามือเขากินนมกินยัง
แม่นเลย
เขาไปเอายังชื่อ ค่านี่
แบบนี้เลยนะจ้า เอฟ ซี ตอนหนุ่มมิมี่ฮอลลูทางคุณมาก็อยู่แต่สองผัวแม่แล้วเด้อจ้า
อยู่สองผัวเมียจ้ะพี่น้องเฒ่าและบั้นปลายของชีวิตบ่ฮู้จักว่า อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองนี่สิฝากชีวิตไว้นำไผเนาะ ก็ฟังชีวิตของเพิ่นก็ น่าอดหูเนาะ
เออนั่น
ผู้หนึ่งก็
เกล
คนไปคนละตาเลยพี่น้องตาก็เหลือแต่คนละหน่วย เบื้องหนึ่งก็บ่สามารถสิแนมเห็นได้แหละพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นเลยบ่เชียร์เลย
เออเสียแล้วเบื้องนั้นยังยังเห็นเบื้องเดียวเนาะ
เออเชียร์แล้วยังแต่เบื้องนี้เบื้องนี้ก็โม่แล้วมื้อนี้ก็บอกบ่อยากเห็นมาเลยกลางคืนมืดเลย
เออ ขอแม่เฒ่าผัด
แม่เฒ่าก็คือกันแหละ
เบื้อง เออ
ใครเบื้องนี้ก็ไม่ได้แจ้งปานใด
มันจะมั่วนะ
เออเออ
กลางคืนบ่เห็นหุ่งเลยมันมืดแล้วไปบ่ได้เลย
เบื้องนี้ก็แห้งเต็กหมดเลย
เออ
มีแต่นอนกับนอนเท่านั้นมันสิไปหันไปนี่ไปบ่ได้บ่เห็นหุ่ง
ไม่เห็นหงเลย ไม่เห็นเลยนะ
เข้าป่าเข้าดงก็ไม่ได้อาศัยกิน
โอ้ย
<laughs> อาศัยกินจำทั่วแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ว่าไปถกไปงาน
เออ
ไปคือว่าแล้วงมๆเท้าๆไปหัน
เริ่ม
เออ
ว่าเบาละแป้แต่ลายทั้ง
แล้วไปป่ากันเลย
เออ
หน้า
เออก็ยาก
พอแห้งแล้วบอกอันนั้นน่ะ
เออ
เบาในหนึ่งตับเฮาบอก
โอ้ยแต่แต่สงสารเนาะ บัดเฮ็ดเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายก็พากันงุมเฮ็ดนี่เด้ไฟฟืนเด้แม่เฒ่าตาอีอยู่ไส
ให้พูดก็ได้แต่มันยังหนุ่มน้อยเลยเขาว่า
ไปหันแล้ว ได้
เออเอาไฟเข้าตั้งแต่ยังหนุ่มยังน้อยพู้นเนาะ
ตอนยังแห้งเลย เพราะมันเป็นช่วงแนวตาก็เสียมันคาบก็เป็นลึงๆลังๆเนี่ยแห้งเชียเลยดิ
เออ
มันมันยังมือลึงๆลังคือคนพิการนี่แหละ จับนั่นปะนี่จับนี่ปะนั่นอยู่อ้าว
เออ เออเป็นเป็นหลงเป็นลืมเป็นอะ
เป็นคนหลงๆลืมๆ
เออเป็นลงเป็นลืมเลยนะแบบ
ถือว่าทางนั้นเฮาสิเอิ้นว่าเป็นอัลไซเมอร์แหละพี่น้องไว้ว่าเฒ่าแล้วเด้
คือพี่บ้านนี่แหละ เออ ในช่วงปีนี้นะชาปีนี้เขาเป็น
เออ
ชาปีนี้ปีที่มา
โยนับมือนับเป็นแล้วเฒ่าแล้วแนวนี้ฮะ
เออ โลเล่เล่
จะสิให้เฮ็ดแนวใดเด้เนาะ
จังหวะจะเห็นเนี่ยเอาภาคีนะเบิ่ง
เออ เออเอา
แต่เขากำหนดว่าเมื่อเด้อแล้วก็เมื่อ
เอออ่าให้เทวดาเบิ่ง
เออไปใช้ภาคีเพิ่น เพิ่นนั้น
อ่า
ดูมีเจ้าเป็นคนเบิ่ง
แต่ให้ดูเด้เนาะ เรือนซานบ้านช่องเชอะก็ พอได้อยู่อยู่พี่น้องแต่ว่า สิ บ่เห็นหุ่งในการ ดำรงชีวิตเนาะ เฮือนก็เป็นฟ้าไม้เหี้ยแนวนี้แหละเฮือนตั้งแต่สมัยเพิ่นยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะหามาได้เนาะ แต่ว่าช่วงเฒ่านี่ละ แล้วแหละไปมาทางใดก็บ่ได้ลูกหลานบ่มีเลยพี่น้อง
มีแต่
ชีวิตฝากเท่าชีวิตเท่าสองเฒ่าเด้อจ้า ก็มั่งนำเด้เนาะ นางใหญ่ก็
ได้เงินติดโถ
ได้เงินติดถุงเพิ่นว่าสิให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าซะพอได้ซื้อหมากซื้อพลูเนาะซื้อหวานซื้อยากินเนาะ
สาธุหลานเอ้ยสาธุให้มันตลอดปลอดภัยให้พระเจ้าตลอดปลอดภัยมีเงิน
เอาให้แม่เฒ่าลูก
เอออยู่ดีมีแฮง
มีคำต่อไป ก็อย่าผ่านมาในเบียดให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วลูกหลานเอ้ยมันยืนเด้อ
เงินนุมันคนยืนตนาหาเฮลูกเอ้ย คนมันคนยืนบุกวางบุกวาง
นางใหญ่ก็
ไทยเนาะ
<laughs> เงินติดถุง แสนหนึ่งพี่น้องอ้าว
ขอบใจหลายๆด้วยจ้า
ทุกเอ้ย
เอาให้พ่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซื้อ
สาธุ
ยาซื้อ โอ้ยโอ้ยแม่นางใหญ่รู้จักคำสิเว้าเด้พี่น้องเอ้ย
ไป
ไปใช่ไหมแกไม่เห็นเลยคอยอะไรเลย
คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนางใหญ่นางน้อยสาวภูไทในเด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บายบายแหละพ่อลงหาเอ็นบายบายเออ
บ๊ายบายแม่เฒ่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> แม่เฒ่าบ๊ายบาย
หน้ากลางทั้งนั้น